สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่าเทพเทวาอยากบอกอะไรเรานะคะ โดยไพ่จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ใบค่ะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 และใบที่ 4 ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะใช้พยากรณ์ค่ะ เพิ่งเลือกใบที่ 3 โอ้โห ปกติไม่ค่อยได้เลือกใบที่ 3 นะ เดี๋ยวดูค่ะ โอมนมัสวิยะ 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 โอม โอมเจมาตากาลิโอมเจมาตากาลิโอมเจมาตากาลิค่ะมา เดี๋ยวเรามาลองฟังคำทำนายกันนะคะ สำหรับท่านที่เลือกใบที่ 1 โอ้ ขึ้นว่าพลังอำนาจเลยค่ะ แปลว่าจะชนะอุปสรรคทั้งปวง มีความเป็นนิรันดร์ก็คือมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกการเงิน การงานความรักต่างๆ เราสามารถที่จะเป็นผู้นำได้นะคะ สำหรับท่านที่เลือกใบที่ 2 ค่ะ ใบที่ 2 โอ้โห ขึ้นความมั่นคงนะคะ มั่นคงก็คือหมายถึงเช่นสุขภาพแข็งแรง มีบ้านก็มั่นคงแข็งแรง ครอบครัวก็มีความสุขอย่างนั้นนะคะ การงานก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วย อยู่บริษัทที่มีความเสถียรอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ โอ้โห ดีมากเลย ใบที่ 3 อ๋อ ก็ยังโอเคนะ <laughs> ขึ้นไพ่อันนี้จริงๆเป็นในส่วนของไอ้นั่นค่ะWheel of Fortune เขาเรียกว่า กลางวันกลางคืนค่ะ ถ้าเป็นหมายถึงใบนี้นะ ก็คือเป็นอุษาเทวีกับราตรีเทวีนะคะ เป็นช่วงเวลาช่วงของการหมุนเปลี่ยน ช่วงของการแบบว่าทุกอย่างค่ะ เมื่อเวลามันมีจุดสูงสุด มันก็อาจจะมีพลิกผันบ้าง หรือจะต้องมีเรื่องของการพัฒนาตัวเองเพื่อให้มันเติบโตมากขึ้นนะคะ แต่เมื่อเวลาคุณอยู่จุดต่ำสุด ก็มีโอกาสที่ว่าจะกลับไปขึ้นเหมือนเดิมได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นนะดวงชะตานะคะ มันไม่มีทางที่ว่าจะตกต่ำไปตลอด มันก็มีโอกาสที่จะดิดกลับขึ้นไปได้เช่นกัน สำหรับท่านที่เลือกใบที่ 3 ค่ะ เอ้ยใบที่ 4 พระเสาร์ พระเสาร์อะค่ะ มันก็คือจะมีเรื่องของความละเอียดอ่อน ความคิดมาก ความแบบว่าวิตกกังวลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเวลาทำอะไรอะค่ะ เป็นคนที่คิดเยอะ คาดหวังเยอะ แต่เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความตั้งใจนะคะ แล้วก็จะทำอะไรก็ตามค่ะ เป็นคนที่รับผิดชอบงานค่อนข้างดีนะคะ สามารถที่จะหวังผลกับตรงนี้ได้ ทำพวกค้าขายที่ดินอะไรพวกเนี้ยได้นะคะ หรือเป็นพวกพืชพันธุ์ พวกสินค้าเกษตรอะไรพวกนี้ก็ดีอะค่ะ ของพวกพระเสาร์นะคะ โดยรวมก็ถือว่าออกมาดีนะคะ ก็ถือว่าถ้าใครดูคลิปนี้ก็ถือว่ามีความสุขเลยอะเนาะ <laughs> นะคะ ท่านไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ นี่ เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะ เริ่มต้น 59 บาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ